ลูกแก๊สปามันไป
อ้าว
แกกล้าเหรอ มันกล้า
ว่าไงชายกายไม่เจอกันนานเลย How are you?
วันนี้ไม่ค่อยหาวเท่าไหร่ครับ
ครูถามว่า How are you?
มันไม่ใช่ผัดกะเพราแล้ว มันเป็นผัดมั่ว ผัดกะเพราก็ต้องมีเนื้อสัตว์ใบกะเพรา มันถึงเรียกว่าผัดกะเพรา
กีฬาสีปีนี้ผมจะแข่งบาสเกตบอล
ดูดินางจ้องมันจะกล้าอยู่มาไหม
อู้สามแต้ม ชูดบาสเสร็จมือเขาจะค้างไว้อย่างนี้
โอ้ย
ลูกแกปีเนี้ยจะแข่งปิงปองว่ะ
โอ้ยรู้อยู่แล้วคงไม่แข่งวอลเลย์หรอก
ส่วนฉันนะจะตีกอล์ฟว่ะ
ดูนะผมชูดสามแต้ม
มันจะกล้าหรือเปล่า
เห็นชายมันโดนแล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยดี
ลูกปิงปองนะต้อง test ก่อนว่ามันเด้งหรือเปล่าถือดิ
อ้าวต้อง test ด้วยเหรอ
เอ้ยไม่เคยแข่งกีฬาก็งี้แหละ
ฉันนั่งจ้องมันอยู่ตรงนี้คงไม่กล้าปาหรอก
ถือว่ามันหลบดี
โอ๊ยไม่โดนกำแพงสักลูกเลยแล้วไหนบอกจะเทปปากำแพงวะ
เออนั่นดิไม่เห็นตัวกำแพงเลย
ฉันตั้งใจปาใส่มันอยู่แล้ว
ชาชาชาหน่อยแน่ฉันต้องลุกไปจัดการแกแหละ
เดี๋ยว
แกจะเทสอะไร
แกเห็นว่าฉันถืออุปกรณ์กอล์ฟมาถือมาเล่นๆเลยไงลูกแกปามันไป
อ้าว
แกกล้าเหรอ มันกล้า
ไม่ใช่แค่แก๊สมันกล้านะ
ฉันนั่งจ้องอยู่ขนาดนี้มันคงไม่กล้าทำหรอก
ตีกอล์ฟละกลางอากาศไปเลย
ฉันจ้องแกอยู่นะจ๊ะแต่แกคงไม่กล้าหรอก
ถือว่าแกหลบได้เยี่ยมฝากเก็บที่เหลือด้วย
อ้าว
ใครเล่นอะไรแล้วเธอเนี่ย
แยมโลค่ะ
แต่หลักฐานอยู่ในมือพวกเธอ จะไปโทษเพื่อนได้จังได
ชายคุณเอามาใส่มือผมทำไมอ่ะ
ยำโลมาใส่มือผมไปฮะ ไม่รู้เรื่องเลย เรียนนะเก็บไว้ดีเดี๋ยวก็ต้องครูบ่น
ฉันนั่งจ้องอยู่งี้มันยังกล้ามาวาง
เป็นซะแบบนี้เป็นซะแบบนี้อ่ะกระบอกใส่ลูกปิงปอง
เราฉันต้องพูดอะไรอ่ะ
อยากพูดอะไรก็พูดไป
เราฉันต้องพูดอะไรอ่ะ
โอ้ยพูดอะไรก็พูดไป
อย่าดูแลตัวเองนะ
หวังดีกับเราจำไว้
เฮ้ยโรงเรียนอะนะเขาไม่ให้เอาของเล่นมาก็ขยันเอามาจังเลย
ครูไม่เชื่อที่พวกนั้นพูดหรอก แต่หลักฐานมันเต็มตาครูเลยเชื่อ เก็บที่เหลือด้วยนะ วันนี้จะไม่ลงโทษเข้าใจไหม ไปทุกคนเข้าห้องเรียน เตรียมตัวระบายสีจ้า
ค่ะ
ทำไมถึงทำกับเราได้เจ้าพวกนี้ฝากไว้ก่อน
วันนี้มาโรงเรียนเด็กเกรียนหน่อย เนี่ยมาคนเดียวด้วย เฮ้ย ตอนนี้หน้าฝนแล้วเหรอ มีอึ่งอ่างมากระโดดเล่นด้วย
โหลเองโหลเองไม่ใช่อึ่งอ่าง
อ่ะแล้วมากระโดดเล่นทำไม
ไม่ได้กระโดดเล่นเก็บของ ต่อช่วยหน่อยดิ
ไม่ ลบ หน้าฝนแล้วก็กระโดดหาแมลงกินไป
เออได้ เฮ้ยจะบ้าแล้วฉันไม่ใช่อึ่งอ่าง
ชั่วโมงศิลปะนะ วาดภาพระบายสี งานกีฬาสี โดยครูสเตฟานี่เป็นคนคุมห้องครับ
โลโลวันนี้ดักกี้ไม่มาหรอ
สงสัยมันคงลงไปอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วมั้ง
พี่ตอนมาแล้ว น้องเด็กใหม่ พี่ตอนขอนั่งด้วยคนนะ
ค่ะ
ส่วนน้องปุ๊กไม่ต้องหึงนะครับ
เด็กชายต๊อดอย่ามาซนอยากระบายสีต้องเงียบเงียบ
ครับนางพญางูขาว
เฮ้ยผมชั้นสีขาวไม่ใช่นางพญางูเขียว
งูขาวค่ะ
เออนั่นน่ะงูขาวก็งูขาว เด็กชายต๊อดวาดภาพระบายสีงานกีฬาสีนะ
ครับ
พี่ชื่อต๊อดเหรอ
ครับผม อย่าถามพี่เยอะเดี๋ยวน้องปุ๊กเขาหึง
น้องปุ๊กแกหึงเขาเหรอคงรูปไม่หล่อเท่าแฟนฉันหรอก
ได้ทีอะแซวฉันใหญ่พี่ตอดอะไม่ได้เป็นอะไรกับฉันหรอกอารมณ์แบบหมาข้างบ้านมาเห่าฉันอะเห่าแบบอารมณ์น่ารำคาญอะ
แต่หมาเขารักเดียวใจเดียวนะคะไม่เคยหันเหไปรักผู้ใหญ่
โอ้ยเข้าทางเขาอีก
วันๆพี่ต๊อดว่าอะไรดีอะ
จะวาดอะไรก็วาดไป
แข่งเกมอะไรก็แพ้ตลอดวาดไปเถอะ
อุ้ยบูบี้บูบี้เรียกพวกมาเลย อ๋อรู้แล้วพี่ต๊อดอะชอบว่ายน้ำเดี๋ยววาดกีฬาว่ายน้ำก็ได้
มันยากนะคะพี่ต๊อด
จู้
ต๊อดต๊อดไม่ชวนเพื่อนคุยน่ะนี่คนเดียวเลยน่ะ
ครับผมต๊อดตื่นเต้นครับคุณครู
ฉันแข่งกีฬาไปแล้วฉันต้องได้รางวัล
แข่งตอนไหน
แข่งไปแล้วค่ะ
นักฟุตบอลในดวงใจของผม แล้วเราวาดไข่
อ้าวเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าปุกกี้ทำอะไร หุยรู้ได้ยังไงอะว่าปุกกี้ตีกลอง
สแลมดังฮ่า เต็งว่าคนถืออมยิ้มทำไมอ่ะ
โห นี่เขาวาดไม้แบด
เป็นยังไงผลงานพี่ต๊อดเด็กว่ายน้ำใครเห็นใครก็หนาว
เราชอบแข่งวิ่งซะด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งไหวไหม
เด็กๆทั้งบ้านใครเล่นกีฬาสีได้รางวัลบอกครูสเตฟานี่ได้นะคะ
ปุกกี้นะชอบตีกลองมากเลย
ตุ้ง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 
โอเค
ค่ะ เรียกชื่อหนูบ่อยๆเนี่ยกลัวลืมเหรอคะ
รำคาญ
รำคาญอ่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ลำไยอะอร่อย
เมื่อไหร่จะหยุดพูดเนี่ย ว่าไงชายกายไม่เจอกันนานเลย How are you
วันนี้ไม่ค่อยหาวเท่าไหร่ครับ
ครูถามว่า How are you
ไม่ค่อยสบาย thank you
อ้าว ดูบ้างนะคู่จิ้นน่ะพูดจาซีซัว
หนูไม่กินหมี่ซั่วค่ะ หนูเพิ่งกินข้าวมา
มาคุยกับเด็กชายต๊อดดีกว่าได้เรื่องหน่อย ว่ายตาเทนนี่เด็กว่ายน้ำเหรอ
ใช่ครับบ้านผมว่ายแบบนี้
บ้านเธอว่าอย่างนี้เหรอ โอ้โหว่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ลอยน้ำกันแย่
แบบเนี้ยเขาลอยกันครับบ้านผมอะนะว่าแบบเนี้ยลอยน้ำกันทุกคน
เอาผ้าไปลอยน้ำทิ้งอะเด็ก เด็กไหมเจอกันครั้งแรกนะ What do you do
ให้ดูเลยค่ะ
What do you do
ก็ดูยังไงดูดูดู
เหนื่อยว่ะวันนี้ เหนื่อยไหมเด็กหญิงยำโล ฉันดูหน้าเธอก็เหนื่อยนะ โอ้ยยายส้มจี๊ดก็ทิ้งภาระให้ฉันเนี่ยเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
ขอสีด้วยครับ
เด็กชายตินนี่เป็นเด็กดีเสมอมา
กวนประสาทค่ะ
หนูขอสีด้วยค่ะ
อ้าวเอาไปคุณจิ้นฟิลเลิฟ
เต้ครูเขารู้จักพวกเราด้วยอ่ะ
แต่มาโดนแต่มันเลอะเออ
ขอสีด้วยครับ ครูสเตตัส
ครูสเตฟานี คุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เธอนี่ลืมเอาปากมาเหรอไม่เห็นพูดกับเขาเลย
หนูเอาปากมาค่ะ
ฮะไม่เอาปากมาเหรอ
บางทีหนูก็เอาปากไปฝากธนาคารไว้แล้วค่ะไม่อยากพูด
เอาเรื่อง
กี้ ครูคาดหวังในตัวเธอนะ
หนูไม่มีหรอกค่ะที่คาดผมอ่ะ
อ่ะเอาไปขอบคุณค่ะ ว่าไงใช้สี
ผมชายห้าครับ
สีจะเอาไหมฮะ
ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ
เอาไป ต้องโทรไปบ่นมันสักหน่อยละ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยายส้มจี๊ด เด็กห้องเธอเนี่ยมันกวนจริงๆเลยนะ
โถให้คุมห้องเรียนแค่นี้ทำเป็นปัญหา แค่นี้นะพูดแล้วเจ็บคอ
อ้าว วางไปแล้ว ยังไม่ทันบ่นเลย โอ้ยฉันไม่รู้จะบ่นกับใครฉันก็มาบ่นกับเธอนี่แหละ
แล้วจะมาบ่นกับหนูทำไมล่ะคะ
เธอรู้หรือเปล่าผัดกะเพราทำไมเขาชอบใส่ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อนทำไมไม่ใส่ใบกะเพราอย่างเดียว
มันไม่ใช่ผัดกะเพราแล้วมันเป็นผัดมั่ว ผัดกะเพราก็ต้องมีเนื้อสัตว์ใบกะเพรามันถึงเรียกว่าผัดกะเพรา
บางร้านนะคะใส่หอมใหญ่ด้วยค่ะมั่วเข้าไปใหญ่เลย
จริงๆโอ้ยใส่กันมั่วไปหมดแล้วจะเรียกว่าผัดกะเพราได้จังใด ครูสเตฟานี่ไม่ชอบเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานกีฬาสีครับเนี่ย
เออนั่นสิพี่ตอด
ปุกกี้ที่2แพรรี่ที่3ส่วนยำโลที่1
คนอย่างแกต้องที่โหลแหมสถาปนาตัวเองต้องที่หนึ่ง
วันนี้พี่อ้วนเอาเรื่อง
อะไรอ่ะชมตัวเองขาดไม่ได้เลยนะกีฬาสีกองเนี่ย
ชายกายชอบเล่นกีฬาบาสมากเลยนะครับ
ถ้าเตงมานั่งเชียร์เขานะเขาสู้เต็มที่เลย
เดี๋ยวพี่ต๊อดจะไปแข่งว่ายน้ำน้องปุ๊กมาเชียร์พี่ต๊อดด้วยนะครับ
พี่ต๊อดว่าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ว่าแบบนี้แหละ ทางบ้านติชมพี่ต๊อดได้นะครับ
ถ้าเราไม่หยุดวิ่งสักวันต้องถึงเส้นชัย
ถ้าเราไม่หยุดสวยสักวันเราก็ต้องสวยใช่ไหมเด็กๆต๊อดเรานานๆมาทีต้องตั้งใจนะ
ผมมาตั้งใจทุกเรื่องครับ
แต่ไม่ได้ดีสักเรื่อง
ถ้าเขาไปส่งเตงจะว่าอะไรไหมคะ
ไปแต่ตัวนะที่หัวใจไว้นี่
นี่
โอ้ย
หวานเจี๊ยบนะคู่นี้หวานเจี๊ยบ
ไม่อิดค่ะไม่อิด หนูว่าปุกกี้ค่ะ
แล้วหันหน้ามาทางนี้ทำไม
ปุกกี้ให้ฉันหันมาทำไมอ่ะ
แกเนี่ยนะ
โอ้โหฉันส่งคนแรกเหรอไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
ปุกกี้ผมออกไปส่งแล้วนะ
ไม่เชิญหรอก
อ้าวคุณต้องเชิญสิ
เสร็จแล้ว
กี้ถ้าหล่อนจะว่าแบบนี้นะก็สู้ของฉันไม่ได้หรอก
โอ้โหก็นึกว่าจะพูดอะไร
ความสวยอะห่างจากแฟนฉันอีกเยอะ
จ้าแฟนหล่อนอะดีคนเดียวเชอะ
เลอะแว่นครูหมดแล้วเนี่ย
น้องน้องน้องช่วยพี่ตอนหน่อยจี
คือมันเป็นงานที่เราควรจะทำเองนะคะ
เต้งถามได้เลยดิ
อะไรอะ
ถ้าสมมตินะเขาไปแข่งวิ่งแล้วล้มขึ้นมาจะทำไง
ก็ต้องขำดิ อุ้ย ก็ต้องเข้าไปช่วยสิจ้า
ไม่จริงหรอกลี่มันขำแน่นอน
อุ้ยจะขำทำไมล่ะต้องเข้าไปช่วยก่อนค่อยขำดิ
ฮะ
แต่ถ้าคบกับพี่ต๊อดนะไม่มีทางเสียใจแต่พี่ต๊อดอะชอบน้องปุ๊ก
เต้งแข่งบาสเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีครับก็ดีผมแค่เอามือให้คู่แข่งเฉยๆไม่อยากใช้พลังจริง
เหรอ
ถ้าผมกระโดดจริงๆอะนะขึ้นไปบนหลังคาแล้ว
ขึ้นไปทำอะไรอะฮะกวาดขี้นกเหรอ
น้องปุ๊กพี่ต๊อดเสร็จแล้วนะจะไปส่งแล้วขอกำลังใจหน่อยสิ
ไม่มีหรอกค่ะ
กำลังใจไม่มีพี่ต๊อดดันกับโตไม่ไหวแล้ว
อย่ามาจอแจค่ะอย่ามาจอแจโน
น้องแคทวอเตอร์ช่วยคุยกับน้องปุ๊กกันหน่อยแช่
อะไรคือ cat water
แมวน้ำไง
โหกี้ไม่ต้องไปชอบมันหรอกตอสเนี่ยมาเรียกฉันว่า cat water
หล่อนนะไม่ใช่ cat water หรอก
พูดไปกี้
หล่อนก็ต้องชื่อว่า cat fire
นี่แกว่าฉันเป็นแมวอะไรอ่ะ
แมวไฟอ่ะ
แมวไฟอะไรเหรอกี้
ไฟก็ไฟอ่ะ
ไฟเต็มหน้าเลยกี้ ครูค่ะมันบูบี้หนู
ถ้าเราไม่รับไว้เขาก็รับไปเองแหละ
เอาก็หนูอยากรับไว้อ่ะ
ก็รับไปเองสิงั้นน่ะ
มีแต่คนดูหนูอ่ะ
ไม่ดูแล้วมั้ง โอ้ยห้องยายส้มจี๊ดฉันรำคาญจริงๆไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนะคะ
ชาชาชา
ทำท่าเหมือนตียุงเลย
ตียุงไรอ้วนฉันตีแบบ
เดวิดแบ็คแฮมเตรียมตัวปั่นฟรีคิก
โอ้ยอ้วนจะโดนหน้าอยู่แล้ว
ก็ผมเตะฟุตบอลไงเหมือนแฮร์รี่อ่ะ
ลงลงลงปงชึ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 งปงปงชึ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 งปงปงชึง
โอ้ยนี่หัวฉัน
ขอโทษ
นักวิ่งต้องไปให้ถึงเส้นชัย
แต่ถ้าไม่มีใครให้มาอยู่กับผม
เอ้ย
โอ้ย
กล้ามของผมไม่ต่างจากในภาพวาด
เดี๋ยวนะขี้ก้างหรือก้าม
กล้าม
กีฬาว่ายน้ำอ่ะพี่ต๊อดถนัด
เขาว่ายแบบนี้
ก็ข้าจะว่ายแบบนี้ไม่หนักหัวเองเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นลมพายุที่โหมกระหน่ำลงมาเหมือนในรูปแต่ยำโลก็ยืนถือถ้วยอย่างสง่างามไม่หวั่นไหว แล้วเขาก็พูดออกมาว่า
ปวดขี้โว้ย
ไม่ปวด
ชอบของใครคะแนนเต็ม10โหวตเลยนะคะ
เล่ดูดิเดี๋ยวว่าฉันจะฉายแสงเขาก็เนี่ยมาแซวฉันบูบี้ฉันน่ะ
โอ้ยค่ะได้หรอนะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ